อาจารย์อดัมคะถ้าต้องการที่จะพูดว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเอาไว้เลยต้องพูดยังไงคะ
มัน it ไม่ได้เป็น isn't อย่างที่คิดใช่ไหม
เรามีเวลาค่อนข้างน้อยกับการตอบหนึ่งคำถาม
ไม่ได้เป็น อ๋อโอเค ไม่เล่นมุกดีกว่านะครับ
<laughs>
It wasn't what I thought. It wasn't what I thought.
อือฮึ
สังเกตครับคำว่า thought ก็เป็นช่องสองของ think นะครับ ซึ่งทั้งคู่มีตัว th ต้นคำนะครับ ก็ think คิดนะครับ
ค่ะ
think โอ้ชัดเวอร์นะฮะ แล้วก็ thought ไม่ใช่
โอเค
thought นะฮะ
thought
<laughs> thought คือ thought thought
I thought
ก็เหมือนซอโซ่แต่ว่าแลบลิ้นนะครับเป็น thought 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 thought
ค่ะ ซอโซ่ thought
ชัดเลยครับ It wasn't what I thought หรือถ้าจะพูดแบบยาวกว่านี้ก็พูดว่า It wasn't what I thought it would be ไม่ได้เป็นอย่างที่ฉันคิดไว้ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ
อือหือ ค่ะ
ถ้าพูดยาวนะฮะ ก็เยินเยอะนิดหนึ่งครับ
เยินเยอะซึ่งก็ต้องระวังเพราะว่าที่เราคิดเนี่ยมันเป็นอดีตไปแล้วบางทีเวลาเราพูดภาษาอังกฤษถ้าเป็นพูดแบบอย่างนี้ค่ะเราจะใช้คำว่ามันไม่เป็นแบบที่ I think ซึ่งจริงๆแล้วมันต้องเป็น I thought เพราะ ว่ามันผ่านไปแล้ว
I thought ใช่ หรือจะเปลี่ยนคำว่า
ค่ะ
thought เป็น expect นะฮะ It wasn't what I expected นะฮะไม่ได้เป็นอย่างที่คาดไว้นะครับ
อืม
หรือว่า it was unexpected อันนี้จะแปลว่าคาดไม่ถึงนะครับ
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นคาดไม่ถึงนะครับ It was unexpected unexpected นะครับ
ฉันพยายามจะเล่นมุกคาดเข็มขัดไม่ถึงคุณก็ไม่ได้เอาหางตามาดูเลยอะ
อ๋อไม่ได้ <laughs> หรือไม่ได้เป็นอย่างที่หวังไว้นะครับ ก็จะเป็น it wasn't what I hoped for. It wasn't what I had hoped for
อือหือ ค่ะ
ก็ได้ก็คือ hoped นะฮะหวังไว้นะครับ หรือจะบอกว่าไม่ได้เป็นไปตามแผนนะครับ ก็จะใช้คำว่า
ค่ะ
plan ฮะที่แปลว่าแผนนั่นแหละครับ หรือ plan ฮะ <laughs> วางแผนนะฮะ
<laughs> วางแผน
<laughs> ก็คือ it didn't go as planned. It did not go as planned นะฮะไม่ได้เป็นไปตามแผนนั่นเองครับ
ค่ะไม่ได้เป็นไปตามแผนนั่นเองนะคะ
ตาม plan
<laughs> คุณผู้ชมคะนั่นก็คือวิธีการที่จะพูดนะคะว่ามันไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดไว้หวังไว้หรือว่าที่วางแผนเอาไว้เลยค่ะ
A glutton นะฮะ A glutton is a person who eats too much
อืม
กินเยอะไปนะครับ Are you a glutton?
ค่ะ I don't know, sometimes.
Oh, I hope not. Glutton นะฮะหรือที่ใช้เป็น adjective ก็คือ gluttonous สังเกตนะครับอดัมข้ามเสียงทีเพราะว่าเนียนนะฮะ เนียนมากนะครับ gluttonous
เป็น American
หรือว่า gluttonous นะฮะ
gluttonous
ถ้าจะพูดชัดนะครับ gluttonous นะครับ
ค่ะ
เช่น ถ้าจะบอกว่า he pigs out at every meal นะฮะเขาสวาปามนะครับ
อือหือ
กินแบบ